ำแหน่งที่ดิฉันชอบที่สุดคือเขาบอกว่าคุณเป็นผัวที่ดีนี่
เอ
จริงเหรอ
อ ก็ดูติดตามสิเวลาไอจีเขาเนี่ย
ไม่ ที่บอกว่าเป็นผัวที่ดีอะใครบอกคุณ
นี่
ผมดูพี่ตลอด
ฝั่งผู้ชายอะจะบอกว่าผมเป็นสามีที่ดี
เออ
เออ
แต่ฝั่งผู้หญิงจะมองว่าผมโง่
ทำไม
เพราะว่าเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเราต้องมีเป็นตัวของตัวเองถูกป่ะแต่ตั้งแต่ผมมีเมียเนี่ย
เออ
ผมไม่เคยเป็นตัวของตัวเองเลย ผมไปได้ผมไปได้อย่างเดียว
ทำไมอ่ะ เป็นอะไร
เป็นเป็นทาส
คนอื่นเขาเป็นทาสแมวเราเป็นทาสเมีย
ทาสเมียทาสลูก
อ๋อ
จริงไม่เชื่อคุณผู้ชมลองเช็คตัวเองครับที่แต่งงานแล้ว
เฮ้ยตอนแรกผมเห็นพี่ลงไอจีบางทีผมนึกว่าไอ้มุกเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆรู้สึกจริงเหรอไอ้ที่
ผมแค่ถามคือเวลาคุณมีปัญหาครอบครัว
เออ
คุณจะไปถามเพื่อนภรรยาเขาก็จะเข้าข้างภรรยาถูกไหม
เออ
ถ้าเกิดเราไปถามเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเราก็จะอึดอัดเพราะว่าเพื่อนเราต้องเจอหน้าเมีย
เออ แล้วเราต้องถามใคร
โซเชียล
โดยรวมมาภาพรวมนะแบบถาม
ผมแค่ถามเฉยๆว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นบ้านผมบ้านเดียวหรือเปล่า
เออ
เออ
อย่างเช่น เวลาคุณมีแฟนอะ
เออ
แฟนคุณชอบถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
ผมก็เลยแค่โพสต์ถามว่าใช้อะไรถ่ายรูปภรรยาถึงจะพอใจ คำตอบมันมามากมายมหาศาล
อืม
ใช้คนอื่นบ้างใช้ช่างภาพบ้างใช้ใครก็ได้ที่ไม่ใช้มึงอ่ะ
เออ ซึ่งชัด
ชัด
เขาถ่ายอ้วนไง
เออ
ไม่รู้มุมเหรออยู่กันมาตั้งนานอ่ะไม่เห็นเหรอว่าสวยข้างไหน
นี่ไง วิญญาณเมียผมมาแล้ว
แล้วเราเคยตอบโต้เขาไปไหมเฮ้ยก็เธอก็ต้องหยุดกินสิเธอก็ต้องผอมลงเธอต้องรักษาหุ่นให้ดีจะได้ถ่ายรูปออกมาสวย
ใช่หน้าที่ไหมล่ะ
เคยแล้วอ่ะ คุณพูดเลยคุณลองเป็นเมียผม
อืม
มันเหมือนกันจริงๆ
เออทำไมอ่ะทำไมเราไม่ดูแลของเราให้ดีหุ่นเหินของเราเงี้ยเรา
ฉันมีความสุข เธออยากให้ฉันทุกข์แบบฉันกินไม่ลงอย่างเงี้ยเหรอ ฉันมีความสุขไง
เออ
ฉัน happy ฉันก็กิน
งั้นเธอจะมาว่าเราไม่ได้ในเรื่องของการถ่ายรูปมันก็ต้องอ้วนกินมันก็ต้องมากับความอ้วน
ไปเรียนสิเทคนิคไม่มีเหรอ
เฮ้ยถ้าไปเรียนเข้าทางผมเลยนะ
กูจบศิลปะภาพถ่าย จบถ่ายภาพเลย จบ operate เลยมาปุ๊บออกกองเนี่ยพี่ยืนตั้งเป็นโปรดิวเซอร์ได้เลยเนี่ยผมตอนนี้ผมว่าจะโพสต์ถามว่าสมมตินะถ้าเป็นแฟนกันแล้วอะอยู่ด้วยกันน่ะ ซักผ้าหน้าที่ใคร
เมีย
ผัวดิ
อ้าวเนี่ยเห็นไหม
ซักผ้าเป็นงานบ้านงานเรือนของฝ่ายหญิงผู้หญิงจะมีความละเอียดกว่าในการที่จะดูแลเรื่องความสะอาดกวาดบ้านถูบ้านล้างจานซักผ้าเป็นของภรรยาเวลาออกเรือน
อ่าอันนี้ผมคิดอย่างนี้
อืม
ก่อนแต่งงานเนี่ยภรรยาดูแลหลังแต่งงานภรรยาบอกเหนื่อยมากผมก็เลยลง detail เองเลยลองเป็นคนซักผ้าเอง หนึ่งอาทิตย์
อืม
มึงจ้างแม่บ้านเถอะ
ก็เข้าใจปะกูแต่งมาเป็นเมียกูไม่ได้แต่งมาเป็นคนใช้
เออเนี่ยคำพูดเนี่ยวิญญาณเมียกูลงแล้ว มีไลน์อะไรคุยกันปะเนี่ย
กูแต่งมาเป็นเมียค่ะกูไม่ได้แต่งมาเป็นคนใช้
อ่ะแล้วผัวทำ
เรื่องของมึงสิ
อ่ะทางบ้านใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกันในสตูด้วยไม่ใช่โทรกันมามันหน้าที่ใครมันหน้าที่ใคร ผมแค่ถามเฉยๆว่าบ้านคุณกับบ้านผมเหมือนกันไหม
อ๋อแค่ถามว่าเหมือนกันไหมหาแบบ
เออเหมือนกันไหม
เออ
หาเขาเรียกว่า หา ความเห็นส่วนใหญ่ว่าเออมันใช่ไหมวะหรือว่าหรือว่าเราไม่ปกติ
เออ เวลาผมโพสต์ไปเนี่ยผมก็ดูเลยว่าสิบวันเนี้ยผมก็จะมานั่งสถิติเลยว่าส่วนใหญ่ความเห็นเป็นยังไง
อืม
ผมก็มาแยกสูตรเลยว่าอ๋อโอเค ผู้หญิงเขาคิดอย่างนี้ผู้ชายเขาคิดแบบนี้งั้นเราทำทำควรทำแบบนี้
เออ
สรุปเราควรทำที่
เราควรทำตามใจเขา
โอเค